โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นชาวราศี
สีกันค่ะสำหรับอาอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาถึง ยี่สิบ กันยายนค่ะ
ชาวราศีกันเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับ พิมพ์คำถามนะครับ ทางช่องทุกช่องทางจะมีทีมงานจดคำถามมา ร่วมสนุกกันว่าให้ไพ่เป็นคนทำนายดูดูซิว่า ชาวราศีกันเนี่ยช่วงกุมภาจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์กันมาได้เลยนะคะ
ชาวราศีกันช่วงนี้นะครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน หาเงินอะไรอะไรบางอย่างนะ ห้อยหัวคิดคิดไม่ตกกังวลใจรู้สึกแบบคิดหลาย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 เรื่องกุ้มใจแล้วก็หมดโดนเอาเปรียบเหมือนไม่ค่อยแฟร์นะครับ
หลายเรื่อง
แล้วก็เนี่ยคิดหลายอย่างหลายสิ่งไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็เนี่ยการเงินการลงทุนเราจะมีปัญหานะ มันจะมีปัญหาหน่อยชาวราศีกันนะครับ อุปสรรคก็แอบเยอะนะครับ บางครั้งก็คือเนี่ยรักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าลูกก็เกิดขึ้นได้ และสุดท้ายท้ายสุดจะมีสัญญาณของของคำว่าข่าวดี อันนี้พูดโดยภาพรวมนะ ทีนี้ชาวราศีกัน แฮชแท็กนะ เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าอึดอัดใจหนักใจ เรื่องอึดอัดใจหนักใจ สุดท้ายมีทางออกอืมเพราะมันมีสัญญาณของว่าข่าวดีดูซิชาวราศีกันมีอะไรบ้าง
อ่าก็จะมีสองคำถามนะคะในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ
อืม อืมอ่ะ
ว่าในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร
เอาดูซิชาวราศีกันเรื่องการงาน การงานอุปสรรคก็อาจจะเยอะนิดนึง ปัญหารอบด้านหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้ เรื่องการงานคือการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรบางอย่างตั้งแต่สองคนขึ้นไป ก็เกิดขึ้นได้ การคิดทำงานหาเงินทุกอย่างก็จะราบรื่นก็จะสำเร็จด้วยนะครับ และที่สำคัญคือจะมีสัญญาณของคำว่าข่าวดี
ค่ะ
จะมีข่าวดีแน่ๆแสดงว่าเรื่องเนี้ยไม่ต้องกังวล ข่าวดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วพี่บอก นะ
ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินค่ะ
ดูสิ
อ่าถามมาว่าจะขายที่ดินมูลค่าสูงเนี่ยค่ะจะขายได้ไหม
อืม อ่ะลองดูแล้วกันให้คนถามคำถามนี้ให้นึกถึงนะนึกถึงที่ดินนึกถึงที่ทางนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางให้เขาเปิดทางให้ว่าที่ทางตรงนี้ สิ่งที่เราคาดเรื่องการเงินจะได้สำเร็จไหม <coughs> เหนื่อยไม่ง่ายนะ การจะขายที่ตรงนี้หรือหาเงินในช่วงนี้จะเหนื่อยมากถามว่าจะได้อยู่ไหมต้องใช้ความพยายามอย่างมากและตัดสินใจให้เด็ดขาดอาจจะต้องต่อรองราคาหรือคุยในเรื่องราคาที่อาจจะแบบไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจแต่ถามว่าถ้าตัดสินใจได้และยอมโอเคจะได้แต่ก็ไม่ง่าย การที่จะขาย ไม่ง่ายเลย นะ ก็สู้หน่อยหน่อยละกันเนาะ
เพราะว่าที่ดินก็อาจจะขายราคาที่สูงก็ต้อง
ที่สูงก็ต้องแบบว่าต้องคุยกันกับเขาเหมือนเขามีราคาอยู่ในใจแต่เราอาจจะไม่ happy เราก็ยังไม่อยากขายก็เกิดขึ้นได้หรือต้องใช้ความพยายามในการที่ประกาศหาคนซื้อมันก็ยากนะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะแล้วมีคำถามมาเพิ่มเติมค่ะดร
อืม ว่า
ในเรื่องของโชคลาภมีเกณฑ์จะถูกหวยไหมคะ
อืม อ่ะลองดูตั้งจิตนะ ไม่มีแต่ก็มีโอกาสได้เรื่องราวดีๆ อืม จะไม่ไม่มีนะ คือมันต้องแบก <laughs> หลายเรื่องหลายอย่างอยู่ ใช้คำนี้อย่าบอกว่าเป็นของคุณติ๊ก
คำถามจากทางทางบ้าน
เอาทางบ้านโอเค เห็นคุณติ๊กยิ้มนึกว่าแบบว่า หวังนะแต่ถามว่าเรื่องราวดีๆเรื่องเงินเรื่องโชคลาภมันมีนะมันมีอยู่อาจจะไม่แบบว่าอาจจะไม่เป็นต้องต้องเงินอาจจะได้อย่างอื่นก็ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานก็เกิดขึ้นได้นะครับ